เอาละครับผมยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่อง Markman Channel นะครับ วันนี้เรามาอยู่ในเกม Dead by Daylight กันนะครับผม ไม่รอช้าเราไปหาห้องกันเลยดีกว่า ไปกันครับ ในช่วงกลางคืนนี้หาห้องนานนะ เกม Dead by Daylight เนี่ย กว่าจะเจอ รอเกือบสิบนาทีเผลอๆยาวกว่านั้นด้วย เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราตัดภาพตอนที่ไปเจอห้องกันเลยนะครับ โอ้กว่าจะเจอห้อง รอตั้งนาน เดี๋ยวขอเลือกอุปกรณ์ก่อนนะ เรามีเยอะอะไฟฉายแล้วกัน ลองใหม่ ต่อจากคลิปที่แล้ว ลองฝึกใช้ไฟฉายดู ครับก็ใช้ อันนี้ไม่เอาไปแล้วกัน ไป พร้อมแล้วลุยกันเลย แต่ก่อนดูก่อนว่ามีใครบ้าง อ่า อ่านไม่ออกครับ <laughs> แค่นี้ก็อ่านไม่ออก Self care for thirty-two seconds ถูกป่ะ ไม่รู้ ไป เริ่มเกมกันดีกว่า โอ้โหด่านนี้ ใครเอาบัตรมาเมื่อกี้ไอ้บัตรเมื่อกี้แน่เลย ลุง ลุงลุง ลุงยอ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 ง ซ่อมเลยไปลุย เอา มีหมอล้มนอนตายตรงนี้ด้วยไม่ไม่ใช่ดินักวิทยาศาสตร์ อืมทีนี้ก็เยี่ยม มา ครั้งนี้เราต้องรอด อืม ผมบันทึก ผมดูหลังให้อยู่นะลุงลุงดูทางนู้นด้วย อาจริงผมก็ดูสองฝั่งเลย ฮัลโหล อีกาตาแดงเชียว อือมีถุยอะ ตัวอะไรวะตัวอะไรวะตัวอะไรวะ เสร็จไปอีก เสร็จไปหนึ่งแล้วอีกหนึ่งอะไรเพิ่งจะเสร็จ เอาเพื่อนโดนอยู่ ไปไปไปหาที่หาเครื่องซ่อมหาเครื่องซ่อม มองหาเครื่องยากกระดาษเนี่ย บนมีไหม น่าจะมีสิ ไม่มี พูดถึงก็แต่ตัวอะไรเนี่ยเอ๊ะ อะไรผ่านไปแวบ จะได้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  เป็นโดนอีกแล้ว อ้าวลุงไปโดน อือ อ้าวอยู่นู่น ร้องสะดังเชียว นี่มันหาเครื่องยากนะ นี่มีเพื่อนซ่อมอยู่บนนี้ เรามาช่วยซ่อมกับเพื่อน อ่ะหาเลยเดี๋ยวเราซ่อมเองไปช่วยเลย ไกลอยู่ไกลอยู่ซ่อมเองเราซ่อมเอง ด่านเอามาจากเนี่ยหนังเรื่อง Stranger Things นะ มันสนุกสนุกมากเลยนะผมชอบดู รอซีรีส์รอซีซั่นสามหรือสี่ไม่รู้ ผู้ชมก็สนุกนะผมว่าสนุกนะผมชอบดูมากเลย เออมา เจ็บกันทุกคนอ้าวล้มอีกหนึ่งคนแล้ว แม้ว่ามันรอผมว่าเรารอมานานนะ หนังสนุกดีอ่ะอ้าวลบอ้าว What the fuck ไป อุ้มใครอ่ะ อ่ะติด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  ติดราวบันได ตัวอะไรนี้ยังไม่รู้เลยเนี่ย เฮ้ยโอ้โหเหยียบนี้ก็ดังด้วยดังแจ๊บแจ๊บแจ๊บ
Surprise, motherfucker.
โอ้โหตกใจหาละ โอ้โห ไม่กระสึกมาพอดีเลยด้วย โอ้เอาซะสะดุ้งเลย โอ้ย เดี๋ยวเพื่อนขอฮิวตัวเองก่อน เออโอ้โหร้องดังเลยไม่ได้เอาเปิดกัดไม้มา เพื่อนรอแป๊บนึงนะขอฮิวก่อนขอฮิวก่อน ไม่ไหว อ้าว อ้าวสวยแล้วไงเอื้อ อ่ะค่ะ อือดิดดิด มีใครไปช่วยยังโอเคไปช่วยแล้ว ดิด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 เออเป็นยังไงล่ะ โดนห้อยเลยอ้าวมองมันยืนมอง อ๋อ เธอสาวเธอสวยฉันจึงได้มองโอ้โหเพลงโคตรเก่าเลย มันบ่งบ่งบอกอายุมาก มีใครมาช่วยไหม ไม่มีใครอยู่แล้วเพื่อนมาเลย อืม เฮือเฮือเฮือ อันนี้ไม่แหมไม่ต้องมาเช็คไม่มียังไม่มีใครมาแต่ก็เริ่มมีมาแล้วคนหนึ่งลุงบินลุงบิน โอ้โหเอ้ามองเห็นได้ไงอะ เอื้อลุงผมไปก่อนนะ มีโบโลไทม์ติดมาด้วย เนี่ยมองเห็นไหมมาไหม มาไหม ไม่มาขอฮิวก่อนนะลุงแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เพื่อนอยู่ไหนหมดเนี่ย เออ ไอ้ที่ที่เอออ้าวมันจะพูดเป็นไงล่ะไม่ถูกเลย ลงรอแป๊บนึงนะจะเสร็จแล้ว อ้าวสวยอีกแล้วอ้าว ทำไมมีเสียงอ่ะ โอ้มันไม่มีเปิดคุกเองด้วยคานหนีก่อนดีกว่า เอือ ไปไปคานต่อไป ไม่ยอมแพ้คานต่อไป คาน คาน คานคานที่อยู่ในหนัง The Fast นั่นฮะ มุกอะไรเนี่ย เออเออไป คานต่อไป คานต่อไปเดินมาวันนี้ละ อย่าเลย กดฟื้น recover ไว้ เออ มีใครมาช่วยไหมมีครับใครสนใจมาช่วย เออเปิดแล้วประตูอยู่ไหนบ้างเนี่ยอยู่นู่นหนึ่งอยู่ใกล้นี่หนึ่งโอ้อยู่ตรงข้ามกันเลย เออพร้อมแล้วเพื่อนมาเลย ขอขอฮิวเต็มฮิวเต็ม โอเคขอบใจมากลุงบิน มาไม่มีเสียงไม่มีเสียงไม่พอไม่มีไฟด้วย อ่าเอาซะตกใจ ตอนโดนช็อตแรก โอเค นี่ มีโนวันไหมเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมย่อๆเรียกมาไง อ๋อขอโทษขอโทษ ไอ้ตานี้ตานี้มีแววรอดตานี้มีแววรอด อาจารย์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 อยู่ไหนเอ่ย แอะ แอะ อือเปิดแล้วหนึ่ง แน่ อ้าวลุงไปเลยเหรอ อ้าว เดี๋ยวออกได้ไหมน่ะ เรียบร้อย ไม่ได้เราต้องช่วยเพื่อนเรารักเพื่อน แล้วประตูนั้นเปิดยังไง เฮ้ยช่วยทันไหมเนี่ย อ้าวซวยเลย เอือ เพื่อน เอือไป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  ไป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 เร็ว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  เออพุ่งไปอีกเร็ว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 ทางออกกันนู่น เร็ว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  อืออือร้องได้เลย เร็ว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  อือทางนี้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  เร็ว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  เฮ้ยทันไหมเนี่ยทันไหมทันอุ้ยโอ้โหไม่โดนไปก่อนละ อือ เย่โอ้โห เอาสตกใจเอาโอ้ยเบียย่อย่อย่อมาดิ เอาละครับผมก็จบกันไปกับ อี พี ที่สองสำหรับ Dead by Daylight นะครับผม แต่ตอนนี้รอดนะ รอด อ่า ถ้าเพื่อนๆถูกใจก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Markman ในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผม
สวัสดีครับ